โอเคเข้าสู่ช่วงต่อไปเลยครับ
ถ้ายกให้พี่เป้ถามพี่แซคไปเลยค่ะ
อ่ามาถึงช่วง Airtime ของพี่เป้กันบ้างนะครับอันนี้คือรายการพี่ละนะครับไม่ใช่ช่วงก่อนนี่คือรายการพี่เคนะครับนี่คือรายการพี่พี่แดนนี่พี่เป้นะครับผมก็คือ
อืม
แต่เป็นผมเป็น เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็พี่แซคจะเป็นแขกรับเชิญนะครับ
เอาละครับเข้าสู่ช่วงรายการอีกช่วงหนึ่งนะครับก็คือได้มีการพูดคุยกับทางพี่เป้มาก่อนนะเนี่ยพี่เป้เขามีคำถามที่น่าสนใจอยากมาถามกับทางพี่แซคแบบเพียบเลยเตรียมกันมาเยอะมากๆครับก็เลยเปิดช่วงนี้ให้กับให้กับพี่แดนนี่หรือพี่เป้เลยครับผมยกให้เลยพี่อ่ะพี่เอาไมค์ผมมาเลย
ใช่ค่ะ เอาไมค์หนูไปด้วยเลยค่ะพี่ให้
ถามเลยครับพี่
เชื่อว่า
เอาเลยครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ย
เก็บกด เก็บกดไว้เยอะเลย
นะครับ ใช่ ๆ ๆ คือก่อน ก่อนหน้านี้ในไลฟ์ผมอะ ผมพูดตลอดเลยว่าถ้ามีโอกาสได้มาคุยแบบกับพี่แซคตรงๆอย่างนี้นะ ผมจะเค้นให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้ววันนี้ผมจะทำให้ได้นะครับ
นะ
<chuckles>
อาจจะกรณีพิเศษเลยกับน้อง น้องเป้ อ่า เราจะไม่มีการโกหกอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่เราจะแถยังไงไม่รู้แหละ <chuckles>
<laughs> ได้ ๆ อะ คำถามที่หนึ่งนะครับ ผมมีสิบคำถามนะ คำถามที่หนึ่งนะครับ เอ่อ อย่าง อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ คือสิ่งที่ผมชอบใน Home Sweet Home สอง อี พี แรก คือการต้องหาไอเทมภายในเกมเพื่อที่จะได้รู้เรื่องที่มันอยู่เบื้องหลังหรือเรื่องให้มันครบถ้วนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในภาค Survive เนี่ยผมยังไม่เห็น มีความเป็นไปได้ไหมครับที่ในอนาคตภาค Survive จะมีเบาะแสพวกนี้เอามาซ่อนเอาไว้แบบเดียวกันกับที่เตียงของติมเนี่ยมีตะปูติดอยู่ใน อี พี ที่สอง
อืม จริง ๆ ก็ ล มันเป็นอะไรที่เราชอบทำอยู่แล้วอะนะ อืม ชอบใส่ แอบใส่ Easter egg ใส่นู่นใส่นี่เข้าไปให้ ให้มีจุดที่น่าสนใจ ให้น่าสังเกต อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับภาค Survive เนี่ย ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ใน ซี Cinematic Poster หรือเนื้อเรื่องเสียมากกว่าที่จะอยู่ในตัวฉาก ในฉากอยู่ มีอยู่บ้างเล็กน้อยครับผม
อืม
แต่น้อย น้อยจริง ๆ ครับ
อันนี้ อันนี้ผมถามเสริมนิดนึง เป็นไปได้ไหมที่ในฉากโรงพยาบาลเนี่ย เราจะได้เดินเข้าไปในห้องที่พี่ฮาร์ดเจอศพน้องสาวเขา หรือว่ามีโอกาสไหมที่เราจะเจอท่อนไม้ในด่านหนองน้ำที่มีศพของพรายน้ำถูกมัดอยู่
อา ต้องติดตามตัว แต่ใน เอางี้ ใน ใน ในภาคปัจจุบันเนี่ย ใน Beta หนึ่ง เนี่ย ไม่ ไม่มีสิ่งเหล่านั้นแน่นอนอยู่แล้ว เพราะทุกคนน่าจะวิ่งทะลุปรุโปร่งฉากหมดแล้ว
<chuckles> ใช่ใช่ครับ
แต่ใน Beta สอง ก็อาจจะไม่แน่นะ มันอาจจะมีหรือเปล่าครับผม
อ๋อ ได้ครับ ก็รอดูนะครับ รอ รอดูส่วนนี้ต่อไปพวก Easter egg ทั้งหลายนะครับ อ่ะ คำถามที่สองครับ ก่อนหน้านี้เมื่อนานมากๆแล้วเนี่ยผมเคยเห็นหน้าจอเก่าของภาค Survive ว่าจะเป็นหน้าจอตัวละครที่มีบอกเนื้อเรื่องของตัวละครนั้นๆอยู่ด้วย ทีมงานมีแผนจะเอาเนื้อเรื่องหรือว่าอย่าง comic นินการที่เพิ่งปล่อยเนี่ยมาใส่ในเกมด้วยไหมครับ สำหรับผู้เล่นที่อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารจากช่องทางอื่น
ก็จริง ๆ แล้วอะ มัน เราก็ตั้งใจอยากจะใส่เนื้อเรื่องเข้าไปนี่แหละ ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว แต่ว่า interface มัน <tsk> อืม มันไม่รู้จะยัดเนื้อเรื่องเข้าไปได้ยังไง เพราะเนื้อเรื่องแต่ละตัวเนี่ย จริง ๆ แล้วที่เห็น ที่เห็นบางส่วนก็เป็นเนื้อเรื่องย่อนะ แต่จริง ๆ แต่ละตัวจะมีเนื้อเรื่องขนาดยาวอยู่ เราก็เลยตัดใจนะครับว่า เดี๋ยวคงหาวิธีเล่าเรื่องด้วยการแบบใช้ช่องทาง ช ซัง ทาง Social ต่าง ๆ ดีกว่า อะไรเงี้ย ก็เลยมีการถอดเอาตัวหน้าเมนูเนื้อเรื่องตรงเนี้ยมันออกนะครับ เพราะว่าตัวเกมมัน เราควรจะให้ความสำคัญกับพวก อ่า Stat ต่าง ๆ ของตัวละครมากกว่า เพราะมันคือประโยชน์ที่ ที่จะให้ผู้เล่นได้ศึกษา อะไรเงี้ย ตัวละครว่าจะเอามาเล่นยังไง อะไรงี้เนาะ แต่ว่าสำหรับในภาค Beta สอง เนี่ย ก็คิดว่าอยากจะใส่เนื้อเรื่องคืนกลับมาให้ เพราะก็เห็นว่ามีหลาย ๆ คนก็รู้สึกว่าให้ความสำคัญกับมันมาก ๆ ครับผม ก็เดี๋ยวคงมีใส่เข้าไปใน Beta สอง ครับ แต่ Beta หนึ่งตอนนี้ทำอะไรไม่ทันแล้วครับ
อื ม แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยสาเหตุหลักที่เอาออกก็คือจริงๆแล้วประวัติมันยาวนั่นแหละ แล้วพอมาอยู่ในเกมมันมันมันจะแน่นมากๆอะไรอย่างนั้นนะครับ
อืมมันยาว ใช่ ๆ มันบาง บางทีในหน้าเมนูเกมเงี้ย ต้อง scroll ไป โอ้โฮ ต้องต้องไม่รู้กี่หน้า
อืม
อะไรเงี้ย บางทีแบบถ้า ถ้ากดแบบหน้า เน็กซ์หน้าได้ก็หลายหน้า อะไรเงี้ย ก็เลย
อืม
ก็เลยคิดว่าเออ
ยังไงก็เยอะอยู่ดี
เออ ยังไงก็ต้องเอามาเล่า
อืมยังยังไงมันก็เยอะเกินไปนะครับ
ใช่ ๆ ต่อให้เราตัดเรื่องย่อลงมา บางทีก็จะรู้สึกว่า อืม ย่อแล้วก็ดูแบบ
ขาดขาด
อ่านดูไม่น่าสนใจ อะไรเงี้ย อืมใช่
อืม
ครับผมก็เลยตัดเลยครับ
อ่ะโอเค คำถามที่สามครับหนึ่งในปัญหาที่ผมค่อนข้างกังวลครับกับ Home Sweet Home แล้วก็ได้ยินได้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับคือเรื่องของการ toxic ภายในเกมทั้งการใช้คำพูดแล้วก็การกระทำนะครับในตอนนี้เนี่ยมันมีระบบของการ report อะไรอยู่เรียบร้อยอยู่แล้วแต่ว่าในอนาคตครับจะมีอะไรมาช่วยผู้เล่นในส่วนนี้เพิ่มไหมครับอย่างเช่นผู้เล่นที่เอ่อเป็นผู้เล่นที่ดีแล้วก็ได้โหวตหัวใจในช่วงท้ายเกมบ่อยๆเนี่ยจะได้โบนัสอะไรเป็นรางวัลเพิ่มไหมครับ
อา ที่เรามีระบบหัวใจมาก็เพราะสิ่งนี้แหละ เราต้องการจะคัดกรองว่าผู้เล่นนี้เป็นผู้เล่นดี ผู้เล่นไม่ดี อะไรอย่างงี้แหละนะ เออ ในเมื่อมันมีการกด report ผู้เล่นไม่ดี เราก็ควรจะมีการกด อ่า กดไลก์ อะไรเงี้ย สำหรับคนที่เป็นคนดีด้วย หรือว่าคนที่แบบเป็นที่ถูกใจด้วย ซึ่งจริง ๆ แล้วแต้มพวกเนี้ยจะมีผล ในอนาคตจะมีผลต่อการซื้อขายไอเทมต่าง ๆ ใน อ่า เกมเราไม่มี ไม่มีการขายไอเทมเนาะ แต่ว่าเป็นการซื้อไอเทมจากเราเนี่ยในราคาพิเศษลดกี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ หรืออาจจะมีแบบว่าถ้ามีกิจกรรมอะไรก็อาจจะได้รางวัลที่มากเป็นพิเศษ อะไรเงี้ยครับผม
เอ่อแปลว่าอาจจะมาในแนวแบบถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นที่ดีอาจจะใช้เหล็กไหลซื้อของถูกลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ ๆ ถูกต้องครับ
อ๋อโอเคเป็นแนวนั้น
อา ใช่ หรือ หรืออาจจะสุ่มง่ายขึ้น อะไรเงี้ย เรตอาจจะง่ายกว่า
อืมบวกบวกเปอร์บวกเปอร์เซ็นต์ให้
อะไร ใช่ครับ
อืม โอเคคำถามที่สี่ครับเรื่องนี้เนี่ยคนสงสัยเยอะเลยนะครับคือใน Home Sweet Home อี พี ที่สองเนี่ยหมอชัยดูเหมือนจะพูดถึงใครบางคนที่มีอำนาจเหนือกว่าตัวเองที่บอกว่าถ้าทำไม่สำเร็จท่านเอากูตายแน่อะไรอย่างเงี้ยตัวละครตัวเนี้ยครับไอ้ท่านคนนี้เนี่ยจะกลับมามีบทบาทใน Home Sweet Home อีกไหมครับ
อืม เขาก็มีมาตลอดนะ แล้วเขาก็ไม่เคยหายไปไหนเลย
แล้วท่านคนนี้เนี่ยใช่ปีศาจที่ให้หน้ากากพี่ฮาร์ดหรือเปล่าครับ
อืม
หืมหืมยังไงครับพี่
โอ๊ย เจ็บคอเดี๋ยว
เฮ้ยสัญญาณไม่ดียังไงครับเนี่ยข้ามดีกว่า
ๆ ๆ โอ๊ย พี่ไม่ได้เตรียมไว้ก่อน เดี๋ยว <chuckles>
<laughs> ข้ามดีกว่าอ่ะคำถามที่ห้า
อา เอ่อ มั้ง <chuckles>
มั้งมั้งโอเคโอเคแค่มั้งก็ก็โอเคแล้วนะครับโอ้ยรอบนี้ผมมาถามผมคุ้มแล้วเนี่ยเจอ
อาอาจ อาจจะ
react เมื่อกี้เนี่ย
เปลี่ยนใจไปแก้บทก่อนนะ <chuckles>
<laughs> โอเคคำถามที่ห้าครับภาคหลังเนี่ยผมชักจะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของ Home Sweet Home ในใน Survive อะนะมีการฉีกเหมือนกำลังพยายามจะไปอีกเส้นเรื่องหนึ่งคือถ้าหากว่าเป็นในภาค
ผม
Single Player เนี่ยเราจะเห็นเนื้อเรื่องของติมแล้วก็เจนอะไรพวกนี้อยู่แต่ว่าพอมาภาคหลังเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเรื่องของนิพาเรื่องของปิ๊งหรือว่าพี่ฮาร์ดแทนแล้วแบบนี้เนื้อเรื่องเก่าๆจะยังถูกสานต่อหรือว่าจะถูกเชื่อมมากับเนื้อเรื่องใหม่ไหมครับหรือว่า หรือว่าจะตัดจบแล้วก็ไปขึ้นอันใหม่เลย เพราะว่าอย่างอย่างในเรื่องของดิวเนี่ยหลังจากจบ
ครับ
อี พี สองก็หายไปเลยเหมือนกัน
อย่างงี้ ให้ ให้มองว่า Home Sweet Home ก็มีจักรวาลของมัน ก็ไม่ต่างจาก Avengers อะไรพวกเนี้ย ไม่ ไม่ต่างจากของค่าย Marvel หรอก อืม สุดท้ายแต่ละตัวก็จะมีที่มาที่ไปคนละแบบกันเนาะ อ่า แต่ละตัวก็แบบกำเนิดมาเป็นฮีโรได้ยังไงคนละแบบกัน อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเดี๋ยว เดี๋ยวแต่ละคนก็จะมีส่วนที่เข้ามาผูกพันกัน หรือต้องมาทำภาร ภารกิจร่วมกัน หรืออะไรเงี้ยครับผม ประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้นเนี่ยตัวละครที่อย่างติมเนี่ยที่เคยมีความสำคัญมากๆ ก็ยังจะคงมีความสำคัญกับตัวเนื้อเรื่องเกมอันเนี้ยต่อไปอย่างแน่นอนครับผม
โอเคแปลว่าจะมีการเพิ่มตัวละครแล้วตัวละครเก่าก็จะยังมีอะไรให้ติดตามอยู่
อืม ใช่
แบบนี้ก็แปลว่าในในอนาคตอาจจะมีเนื้อหาบางอย่างที่แบบชวนให้เรานึกถึงภาคสอง อี พี แรกด้วยหรือเปล่าครับ
อ่า มี มีครับ มี มีความเกี่ยวข้องกันครับ มีตัวละครตัว
โอเคงั้นแปลว่าผม แปลว่าผมจะต้องกลับไปเล่นสอง อี พี แรกจริงๆในในสักวันหนึ่ง
มีตัวละครบางตัวที่แบบว่าเรายังไม่ได้พูดถึงใน สอง อี พี แรกก็อาจจะมีอยู่ใน ในภาค Survive อยู่แล้ว อย่างเช่น ราตรีมีอยู่แล้วครับผม
อืมครับ โอเคคำถามที่หกครับในเนื้อเรื่องช่วงแรกของภาค Survive ซึ่งซึ่งคือช่วงที่เราอยู่กันตอนนี้นะ จากประวัติเนี่ยทำให้เรารู้ว่านิพามีพลังพิเศษในการมองเห็นผี แล้วหมอผีก็ต้องการพลังนี้ด้วยถูกเขียนชัดเจนในประวัติเลยนะครับ แต่ว่าในเหตุการณ์ที่รถเมล์ตกสะพานที่ทำให้เอ่อนิพาเข้าสู่นิวรณ์เนี่ย บนรถเนี่ยไม่ได้มีนิพาแค่คนเดียว แต่บนนั้นเนี่ยมีอ๋องที่มีรอยสักจากอาจารย์ชื่อดังทำให้แข่งรถไม่แพ้เลย มีพี่ชายของนิพาที่ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่เอาชนะอ๋องที่มีรอยสักของอาจารย์ได้ มียูริที่มีผีเกาะไหล่มาจากญี่ปุ่น มีปิ๊งที่มีแมวซอมบี้บินได้ตามมาด้วย การที่ทั้งห้าคนนะครับมาอยู่บนรถคันเดียวกันแล้วเข้าสู่นิวรณ์หมดเลยไม่ได้เข้าไปแค่คนใดคนหนึ่งอ่ะ มีความเกี่ยวข้องกับพิธีคืนจันทคาตในครั้งนี้ไหมครับหรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือว่าใครวางแผนเอาไว้หรือเปล่า
อืม ผมละเกียดการมี skill นักสืบของน้องเป้มากๆเลยครับ <chuckles>
<laughs>
จริงๆไม่ต้องเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะไปเป็นนักสืบเลยก็ได้ <chuckles>
<laughs>
โอเคอ่า คือคือ เอาเป็นว่า ก็มันดูไม่ปกติเท่าไหร่เนาะที่ที่คนพิเศษพิเศษทำไมมาถึงรวมตัวกันอยู่ที่รถเมล์คันเดียวกันได้อะไรเงี้ยเออนอกจากมีคนดวงซวยเข้ามา เผลอขึ้นรถคันนี้ด้วยจริงๆอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เป็นไปได้มั้งที่อาจจะมีใครกำหนดเอาไว้ครับอืม
มีเสียงสูงอีกแล้วนะ
<chuckles>
<laughs>
ครับผมก็เอาเป็นเรื่องของเวรกรรมนะใครใครเคยก่อกรรมทำอะไรร่วมกันมาก็อาจจะกลับมามีแรงดึงดูด อ่าต่อกันและกันก็ได้
อืมเป็นเรื่องของเวรกรรมเป็นเรื่องของเวรกรรมนะครับเดี๋ยวผมจะรอดูว่าจะไปในทิศทางไหน
ไหมอืม ใช่เคยได้ยินไหมเรื่องที่แบบว่าเอ่อคนนี้เคยทำกรรมร่วมกันมาในอดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยอาแล้วมีแรง
ใช่ใช่
ต้องมาเจอกันอะไรอย่างงี้
ใช่ก็จะกลับมาเราก็แบบชดใช้อะไรกันว่ากันไปนะ
อา
โอเค
อะไร
คำถามข้อที่เจ็ดนะครับผมสังเกตว่าใน trailer ที่ผ่านมาเนี่ยรวมถึงตัว storyboard ด้วยติมเนี่ยจะไปโผล่ในที่เกิดเหตุตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นตอนที่รถเมล์ ตกจากสะพานอยู่ๆติมก็ไปอยู่ที่นั่นทั้งที่เขาไม่มีธุระอะไรที่นั่นอันนี้อันนี้คือเท่าเท่าที่ใน trailer บอก ใน storyboard ก็เช่นกันเป็นคนที่เอามีดไปปักเอาไว้กลางสะพานแล้วทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของอ๋องคว่ำด้วยซ้ำ แล้วตอนที่เอ่อปิงเข้ามาสู่นิวรณ์เนี่ยติมก็ยังน่าจะเป็นติมที่ไปถือมีดอยู่ตรงนั้น หมายความว่าติมเนี่ยมีปมอะไรที่เราควรจะต้องสงสัยหรือเปล่าครับเพราะว่าถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการบอกเลยว่าติมเข้านิวรณ์มาได้ยังไงทั้งที่เขาไม่ได้อยู่บนรถเมล์ด้วยนะ
เนี่ยผมถึงบอกว่าผมเกลียด skill นักสืบของเป้มาก
<laughs>
<chuckles> ก็ <chuckles> เหนื่อยว่ะ <chuckles> อา
<laughs>
อ่า ติมเหรอ ติม ใช่ ๆ เรา เราวางให้เขาไปโผล่ในทุกที่จริง ๆ นั่นแหละ อา อา ถ้า อ่า ยืนยันให้ชัด ๆ ไปเลยแล้วกันว่า ทุกเงาที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นติ
ที่คิดว่าเป็นติมก็คือติม
อา หรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ <laughs>
มันก็ไม่ชัดดิพี่
อ้าว ก็อาจจะไม่ใช่ทุกเงาไงที่จะเป็นติม แหม มันก็มีติมบ้าง อะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างอย่างนี้อย่างนี้ถ้าหากว่าเราเห็นว่าเป็นแขนที่ถือมีดมีดอาคมคือติมไหมครับ
อุ๊ย มีดหมอก็ไม่ได้มีเล่มเดียวในโลกเปล่า
โอเคโอเค
อาจจะมีแบบว่า
กลางๆไว้ก่อนกลางๆไว้ก่อน
ใช่ แต่ก็มีธีม มีธีมอยู่ มีธีมอยู่ครับ
<laughs> มีติมอยู่บ้าง
บางตัวก็อาจจะเป็นตัวหลอกก็ได้
อาจจะเป็นทั้งหมดหรือไม่ใช่บ้างก็ได้
อา
โอเคโอเคเดี๋ยวผมรอตามต่อนะ
บาง แต่ แต่มีธีม มีธีม มีธีมแน่นอนถ้า
โอเค
ถ้าใครไปสังเกตโปสเตอร์เราทุกใบเลยจริง ๆ อะ ที่ ที่เป็นแบบว่ารุ่นก่อน ๆ เลยอะ อืม รวมถึงรุ่นนี้ด้วยนะ ที่มันก็จะมีธีมไปอยู่ในหลาย ๆ ที่จริง ๆ อืม เกือบทุกใบ มีเกือบหมด อืมครับ
อืมโอเค
ครับผม
คำถามที่แปดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ภาคเอ่อ single player นะ อี พี หนึ่ง อี พี สองผีทั้งหมดที่เข้ามาในนิวรณ์ได้คือวิญญาณที่ถูกหมอผีเลือกเข้ามาเพื่อใช้งานไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามอย่างเช่นเบลลาตรีหรือว่าเพชฌฆาตในเนื้อเรื่องของคนคุกในเอ่อภาค Survive เนี่ยก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่าถูกเอามาทำพิธีซึ่งยังไม่มีการเฉลยว่าในภาค Survive เนี่ยคนที่ทำพิธีในคืนจันทคาตที่รถเมล์ตกสะพานเป็นใครนะครับแต่ว่ามันมีตัวละครฮาร์ดโผล่เข้ามาที่ได้รับพลังจากหน้ากากแล้วเหมือนว่าจะสามารถเข้านิวรณ์มาได้เองโดยที่หมอผีไม่ได้เชิญแบบเดียวกับที่เนนวัดป่าเคยทำในภาค Single Player ถ้าหากว่าฮาร์ดกับนิลการอยู่ฝ่ายเดียวกันซึ่งผมไม่รู้ว่ายังไงครับบางทีฮาร์ดอาจจะมีพลังบางอย่างที่ทำให้นิลการมาเป็นผู้ช่วยเหมือนกับที่หมอชัยใช้กับวิญญาณดวงอื่นไม่รู้นะครับแต่นั่นแปลว่าฮาร์ดกับนิลการเนี่ยกำลังรบกวนการทำพิธีและเป็นศัตรูกับหมอผีที่เปิดนิวรณ์หรือเปล่าครับ
เนี่ยน้องเป้จะทำให้คนทั้งประเทศเขาหมดการเซอร์ไพรส์ อะไร หลายๆอย่าง <chuckles> อ่ะโอเคโอเคเอ่อตอบไงดีวะเดี๋ยวกันนะ <chuckles> โอเคเอ่อตัวก็เอ่ออะไรแบบนั้นละมั้ง <chuckles> ไม่รู้จะตอบยังไงเอ่อโอเคอ่าฮาร์ดพิเศษมากอ่าฮาร์ดพิเศษมากในรายการก็พิเศษพอสมควรแล้วกันแล้วกันนะครับอืมก็อาจจะอาจจะเป็นอะไรที่อยู่นอกแผนของผู้คุมนิวรณ์ก็เป็นได้ครับผม
อืม
อืมตอบได้ประมาณนี้ครับผม
แต่จากที่ฟังดูเนี่ยคือก่อนหน้านี้จะมีท่านสักคนหนึ่งที่อยู่สูงผมเรียกเป็นปีศาจไปก่อนแล้วกันที่อยู่เหนือหมอชัยแบบนี้ฮาร์ดก็มาแทนหมอชัยดีครับ
แทนหมอชัยไหม แต่ Hart ไม่ใช่หมอผีนะ ฮาร์ทเป็น Gamer เด้อ
อืม โอเคโอเค
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูอันนี้ต่อนะครับ
<chuckles> ใช่ ๆ เดี๋ยว แต่เดี๋ยวจะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคำถามข้อเนี้ยออกมาเร็ว ๆ นี้แหละ ไม่ ไม่นานมาก
อ่าโอเคจะได้คำตอบนะครับ
ครับผม อา มาเป็น โอ๊ย เซอร์ไพรส์เลยแหละครับ
ได้ได้ผมจะรอดูครับมาพี่แซคหายใจลึกๆครับข้อที่เก้าแล้วพี่
<chuckles>
ถามต่อจากข้อที่แล้วเลยนะครับ
มันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ <chuckles> ตอบยาก
<laughs> ถามต่อจากข้อที่แล้วเลยครับคืออย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ครับว่าติมเนี่ยเข้ามาในนิวรณ์ได้ยังไงแต่เรารู้ว่าเจนที่ตายไปแล้วในภาค single player เนี่ยก็กลับมาได้เหมือนกันถ้าหากผมพูดลอยๆครับว่าติมเป็นหมอผีที่พยายามชุบชีวิตเจนก็เลยเปิดนิวรณ์ขึ้นมาโดยการเอาคนทั้งหลายเนี่ยมาใช้ในพิธีครับในในในรถเมล์นะแล้วฮาร์ทเนี่ยเข้ามาแทรกแซงตรงนี้เพราะอยากจะใช้นิวรณ์ที่ติมสร้างอะชุบชีวิตน้องสาวตัวเองมีส่วนไหนถูกบ้างไหมครับ
ไปเป็นนักสืบไหม
<laughs>
เซนส์มันดีจังวะ อา ๆ เออ <chuckles> โอ๊ย คันคอ <chuckles> เออ ก็ อา Hart แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Hart ยอมเป็นปีศาจตรงเนี้ย เพราะว่าส่วนหนึ่งอะนอกจากเกลียด เกลียดสังคม เกลียดคนด้วยเนี่ย แต่จริง ๆ แล้วคือ คือตอบ ตอบ ตอบรับการ การให้หน้ากากมา
ใจเย็นครับพี่หายใจลึกๆครับพี่
เออ เหนื่อย ตอบยากมาก อะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าที่ ที่ Hart ยอมรับหน้ากากมาใส่ ก็เพราะว่าแน่นอนแหละ เขาอยาก เขาอยากฟื้นคืนชีพให้น้องสาว นั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนาที่สุด ดังนั้นเนี่ย อ่า คำถามของน้องเป้เนี่ยก็ไม่ผิดเสียเลยทีเดียวที่เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะคืนชีพน้องสาวเขา ไม่ว่าอะไรจะเป็นอุปสรรคของเขาก็ตามนะ
อืม
ก็มีความใกล้เคียงกันอยู่ครับผม
อืมโอเคมีความใกล้เคียงนะครับแต่ว่ามันมันคงไม่ไม่เป๊ะเนาะ
ใช่ อา เป็นตัวแทรกแซง ใช่ เป็นตัวแทรกแซง
ใช่ใช่โอเคแม่พอพี่บอกว่าแทรกแซงปุ๊บก็เป็นคำตอบของข้อที่แล้วด้วยนะครับเยี่ยมไปเลย
อา อ้าวเหรอ นี่พลาด <chuckles>
<laughs> นั่นไงเห็นไหมเราเริ่มจะได้อะไรกลับมาบ้างแล้วนะแต่ว่ามันข้อสุดท้ายแล้วอ่ะคำถามข้อสุดท้ายนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์ในภาค Survive ครับมันมีการตายเกิดขึ้นเยอะมากๆตั้งแต่เรื่องที่พี่ฮาร์ทเนี่ยเป็นฆาตกรตัดมือซึ่งฆ่าไปเยอะถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเล่าทีหลังแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนเนาะก่อนที่เอ่อรถเมล์จะเสียหลักลงแม่น้ำซึ่งถ้าหากว่าเราอ้างอิงจากการเข้านิวรณ์ของติมในภาค single player ที่ดูเหมือนว่าติมเนี่ยน่าจะเข้าไปทั้งตัวเพราะว่าเขาเข้าไปได้มีดหมอในนั้นแล้วพอออกมาก็คือได้มันกลับมาจริงๆนะครับหมายความว่าถ้าในโลกจริงมีการเก็บกู้ซากรถเมล์ขึ้นมาในรถเมล์จะไม่มีร่างของใครเลยหรือเปล่าพี่
ถูกต้องครับ
โอเคแล้วเรามีโอกาสไหมครับที่เราจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนอกนิวรณ์บ้างว่าแบบมีคนตายเยอะขนาดนี้ตำรวจได้สืบสวนไหมหรือว่าสืบถึงไหนแล้ว
มันจะมีอยู่ในเนื้อเรื่องต่อ ๆ ไปครับผม
โอเคแปลว่าเราเราจะยังได้เห็นมุมข้างนอกอยู่บ้างนะครับ
ใช่ แต่ว่าด้วยความเป็นเกมเนี่ย ด้วยความเป็นเกม มันก็เป็นโลกที่แบบ แต่ คือเกม Home Sweet Home Survive มันก็ไม่มีอะไรเนาะ มันก็มีแค่ฉากที่เป็นนิวรณ์ แล้วก็ไล่ล่าฆ่ากัน อะไรอย่างงี้ อา แต่ส่วนใหญ่ไอ้โลกข้างนอกคงจะต้องเล่าผ่านทางเนื้อเรื่อง
อืม
หรือ Cinema อ่า Cinematic Cut Scene หรือแอนิเมชัน หรือ comic อย่างเงี้ย ไปเรื่อย ๆ ครับผม ใช่ ไม่งั้นก็ต้องรอนู่นแหละ ตอนที่เรามีงบทำภาคเนื้อเรื่องแบบเต็มที่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ ตอนนี้ก็ทำได้แค่ทำ อ่า ในส่วนของ Pre-production ไปเท่านั้นเองครับ
แปลว่าในอนาคตจะมีภาค Single Player ที่มีบอกเนื้อเรื่องเพิ่มในส่วนนี้เหรอครับ
ก็จะมีเนื้อเรื่องและประ และตัวละคร และอะไรอื่น ๆ ที่มันเป็นแบบใหม่ ๆ เพิ่มขึ้น แต่ว่าก็มีความผูกพันกับเนื้อเรื่องเดิมอยู่ครับผม
อืมตัวละครในภาค Survive ก็คือไม่ไม่ได้มาสั้นๆแหละก็คืออยู่ยาวเหมือนกัน
มีหลาย ๆ ตัวเลยที่เป็นตัวสำคัญ แล้วก็จะอยู่ยาว แล้วอาจจะมีจักรวาลภาคแยกของเขาเองด้วยก็ได้
อ๋อ อืม นะโอเคผมทำตามที่สัญญาไปแล้วนะครับว่าผมจะพยายามเต็มที่นะครับก็หวังว่าคนที่ดูอยู่จะได้อะไรหลุดๆไปเพิ่มเติมนะครับให้ให้พอจะไปจินตนาการกันต่อเนอะครบสิบข้อครับพี่
ได้ไปเยอะมากนะ ได้ไปเยอะมาก
ทำได้ดีมากครับพี่ <laughs>
<chuckles> รู้สึกจุกแทนป๊า <chuckles>
เป็นยังไงบ้างครับพี่ผมนี่หลับรอเลยครับเมื่อกี้เนี่ยสิบข้อเมื่อกี้
สิบ ข้อรู้สึกจุกอะ
<chuckles> เออเป็น
<chuckles>
สิบ ข้อที่อึดอ๊าดอึดอัดแบบว่า โอ้โฮ บางอย่างก็ไม่คิดว่าจะต้องพูดวันนี้ อะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับ
อา
<laughs>
คนที่จุกที่สุดน่าจะเป็นพี่แซคมากกว่าครับโดนโดนหลายๆคำถามที่
ใช
เซอร์ไพรส์ไปหลายข้อเลยนะครับ
่ อุ๊ย
น่าจะ
จุก จุกจริงค่ะ
ใช่ครับผมก็เนี่ยครับก็เข้าสู่ช่วงท้ายๆของรายการแล้วนะครับหลังจากที่แบบได้มีการถามไปตั้งสิบข้อแล้วก็ต้นรายการเราก็ได้ได้ได้พูดคุยกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมก็
ใช่แล้ว
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่แดนนี่หรือพี่เป้มากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับในรายการนิวรณ์ไลฟ์ อี พี ที่เก้าในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับถ้ามีโอกาสเขาจะก็จะเชิญผมอีกไหมเนี่ย
<laughs>
ผมจะอยาก
พี่แซคน่าจะเริ่มแบบเหงื่อตกปาดเหงื่อแล้วค่ะ
น่ากลัวเป็นบุคคลน่ากลัวคนหนึ่งนะรู้สึก <chuckles>
คิวผมจะว่างให้เสมอนะครับถ้าผมมีโอกาสได้มาถามอีกนะครับ
โอเคครับ
เนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องน้องแอบบอกพี่ Danny นิดหนึ่งนะคะว่า ตอนนี้ในช่องแชตเนี่ยมีการบอกว่า เขาคนนี้มีนามว่าโคเป้นะคะ
<laughs>
ยอดนักสืบโคเป้นั่นเอง
<laughs> ใช่ ยอดนักสืบโคเป้ อืม
อาครับผมก็ติดตามผลงานของยอดนักสืบ
ก็ ใช่
โคเป้ด้วยนะครับแล้วก็
ใช่แล้ว
ที่สำคัญนะผมขอบคุณทั้งพี่แซคพี่เคมากๆเลยนะครับที่มาในวันนี้นะครับผมโดยเฉพาะพี่แซคเนี่ยมาตอบคำถามพี่เป้
ขอบคุณครับ วันนี้เหนื่อยหน่อยนะพี่ <chuckles>
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยจริง
สิบข้อเลยครับส่วนพี่เคน่าจะน่าจะหลับแล้วใช่ไหมพี่พี่เคอยู่ไหมครับ
<giggles> พี่เคคะ
อ่าพี่เคบอกว่า
อา พี่เคน่าจะแอบไปลอยกระทงกับผีพายเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
อาน่าจะติดลอยกระทงนั่นไงครับเรียบร้อยครับผม
ใช่ แอบไปแล้ว เขาแอบไปลอยกระทง
ครับผมพูดอยู่คนเดียวอ่ะผมเพิ่ง
โอ้
อ้า
<laughs>
<laughs>
ว
โธ่เอ๊ย
อ่าพี่
อะ
พี่ได้ฟังเมื่อกี้พี่แบบพูดว่าอะไรบ้างครับพี่กับคำถามสิบข้อเมื่อกี้
อ๋อแค่บอกว่าเชิญเชิญหลังจากที่เชิญคุณแดนนี่มาทีมงานหนาวสั่นตื่นเต้นร้อนรุ่มทุกสิ่งทุกอ
<chuckles>
<chuckles>
ย่างมากครับ
<chuckles>
ค่ะ
คือ
บอกเลยว่าคลิปนี้เอาไป เอาไปย้อนหลังไม่ได้อะ <chuckles> ไม่ได้
<chuckles>
อืม
เอาเอาเป็นว่าผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ไม่รู้ ๆ นะคะ